ถ้าเรายังทะเลาะกับตัวเอง เราไม่มีวันที่จะอยู่กับผู้อื่นได้อย่างสงบสุข
ลึกซึ้งครับ
นะครับ
ลึกซึ้ง
ซึ่งโอ้โหขอบคุณครับ ผมจ่ายพี่เข้าไปแพงให้พี่เขาตบมือหน่อยพี่ตบมือได้เลยครับพี่ตบมือได้เลยครับ
อ๋อ <laughs>
<laughs> พูดเล่นผมไม่ได้จ่ายพี่ <laughs> โอเคครับ คืออย่างนี้ครับ
ครับ
หลายครั้งเนี่ยเราพยายามที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับนะผมไม่ได้ให้ยกมือในที่นะ
อืม
แต่ให้ยกโคมพรึบอะว่าใครทะเลาะคนรอบข้างบ้างนะครับ ไม่ต้องยกก็ได้นะฮะหรือว่าคนในที่ทำงานนะครับ ยิ่งถ้าหัวหน้านี่ห้ามถามในที่นี้เลยนะฮะโอเค
อ่า
เพราะอะไรฮะเรายังทะเลาะกับตัวเองอยู่
อ่าครับ
เราหนีคนได้ทุกคน แต่เราไม่มีวันหนีพ้นใจตัวเอง
ว่าจริง
บอกแล้วหายไปคือผมเนี่ยคมคือคำ
คมมาก
โอเคนะครับ
<chuckles>
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า no matter where you go there you are นะครับก็คือว่าคุณไปที่ไหนคุณก็พาใจไปทุกที่นะครับ
อืม
ทีนี้อันดับแรกถ้าเราอยากให้ความสัมพันธ์ในองค์กรของเราราบรื่นเนี่ยความสัมพันธ์ต่อผู้อื่นเนี่ยนะครับราบรื่นเนี่ยความสัมพันธ์ของตัวเองต้องดีก่อน
อืม
อันดับแรกสุดเลย ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยกลับมานะครับพูดคุยกับตัวเองไม่ใช่เหมือนคนบ้านะ <laughs> ใจเย็นนะฮะหมายความว่ากลับไปพูดคุยตัวเองเอาละ <laughs> ไปหน้ากระจกละใจพูดในใจนะครับ
พูดในใจใช่ไหมอ๋อ
ดูก่อนว่าเรากับตัวเราจะทะเลาะกันน้อยลงได้อย่างไร
อืม
เพราะในบรรดาสิ่งสำคัญความสัมพันธ์ล้ำค่าที่สุด
ครับ
เห็นไหมครับในบรรดาสิ่งสำคัญนะความสัมพันธ์ผมอยู่ใน จบจิตวิทยามานะครับตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วล่ะ15 ปีเลยอะไรเงี้ยนะฮะผมก็เจอคนที่แบบโหรวยมากเลยนะคุณชิวแบบโหเงินเยอะมากแต่ทุกข์
ครับ ครับ
ซึ่งทุกส่วนใหญ่ที่มาหาเนี่ยผมบอกเลยว่ามักจะแล้วผมไม่เคยคิดเงินนะเป็นไม่ใช่อาชีพผมชอบเขียนหนังสือไม่ได้ชอบให้คำปรึกษาแล้วก็
อืมอืม อืม
คิดเงิน แต่ที่ผมจะบอกคือว่าที่เขามาหากันเนี่ยเป็นคนรวยเกือบทั้งหมด
โอ้
ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดเงินเขาแต่ทำไมคนรวยแล้วยังทุกข์มากเพราะความสัมพันธ์เขากับคนรอบข้างเขาไม่ดีคุณชิว
ครับ นั่นสิ อ๋อ
ความสัมพันธ์เขากับครอบครัวกับลูกกับพ่อกับแม่กับนะครับคนในองค์กรเขาและสำคัญที่สุดคือกับตัวเอง
อืม
เราทะเลาะกับตัวเองวันกี่รอบเรานอนไม่หลับเราอะไรเพราะอะไรเราก็เอ้ยฉันอยู่นู้นฉันอย่างนี้ฉัน
<chuckles>
เนี่ยมันพูด
มีอะไรในหัวเต็มไปหมด
จะเถียงเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยนะแล้วก็
อ๋อ <laughs>
มือก็ตีกันไปตีกันมาเนี่ยนะจะชี้
ไม่สัมพันธ์กัน
ไม่สัมพันธ์สมองซีกซ้ายซีกขวาก็ทำงานไม่สัมพันธ์กัน คนเราเกิดมาเนี่ยจากกิจกรรมเมื่อกี้เราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเราไม่ได้เกิดมาให้เราอยู่กับตัวเองได้อย่างเป็นฉันมิตรนะครับแค่มือที่เราจะชี้กับเราจะกดไลค์ยังไม่รู้เรื่องเลยนะฮะเมื่อกี้ผมต้องฝึกอยู่10
อืม เรายังไม่พร้อมกันเลย
ปีนะฮะทำมาไม่รู้กี่รอบแล้วนะฮะได้แค่นั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีความสัมพันธ์ที่ต่อผู้อื่นที่ราบรื่น
อ๋อ
ความสัมพันธ์กับตัวเองเนี่ยเราต้องอยู่อย่างผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก่อนนี่คือคำถามแรกครับผม
โอ้ ครับ